ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ในช่วงเบรกสำคัญและเป็นมงคลมากๆเบรกนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของ FC หลายท่าน แต่ FC หลายท่านก็ยังคงทำงานในช่วงภาคดึกนะครับ ผมรีวิวเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์นะครับ องค์เกจิแห่งจังหวัดสกลนครนะครับ ให้ FC ได้รับชม นั่นคือเหรียญองค์หลวงปู่เคน เขมาสโย วัดป่าหนองหว้า อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งท่านเป็นองค์บุรพาจารย์นะครับ สายกรรมฐานองค์หลวงปู่มั่นโพธิทัตตเถระนะครับ อีกหนึ่งรูปที่มีปฏิปทาอันงดงามนะครับ ท่านเป็นพระกรรมฐานสายป่านะครับ หรือพระธรรมยุตในสายธรรมยุตตนิกายนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ องค์หลวงปู่เคน เขมาสโย วัดป่าหนองหว้านะครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นเหรียญห่วงปิดด้านบนตามที่ FC เห็นนะครับ ขอบคุณการเข้ามารับชมของ FC หลายท่านในไลฟ์นี้นะครับ ในช่วงการพักผ่อนของ FC และผมจะเทควิดีโอนะครับ เป็นเทคกล้องไว้ตรงภาพนะครับ องค์หลวงปู่นะครับ เป็นการให้ชมนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เสร็จแล้วผมจะค่อยรีวิวรายละเอียดของเหรียญในหลายๆส่วนนะครับ ในช่วงเบรกสำคัญนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ ในช่วงของเวลาเที่ยงคืนนะครับ กว่าๆ ผมขอรีวิวนะครับ รายการนี้ FC ชม และก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม FC ผมทั้ง 17,400 กว่าท่านในเวลานี้นะครับ ขอบคุณ FC มากๆ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมให้ชมด้านหลังเหรียญก่อนนะครับ ที่เป็นมงคลมากๆนะครับ เป็นรายการเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์ หลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ ในช่วงเบรกสำคัญที่ FC ผมหลายท่านกำลังพักผ่อน แต่ FC บางท่านหรือหลายท่านทั้ง 17,400 กว่าท่าน ก็ยังคงทำงานในช่วงภาคดึกนะครับ ขอบคุณ FC มากนะครับ และผมจะขยายให้ชมบารมีองค์บุรพาจารย์นะครับ ผ่านไลฟ์นี้ ด้วยการวางกล้องไว้ตรงหน้าเหรียญนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พอ FC เข้ามารับชมแล้วผมถึงจะรีวิวรายละเอียดของเหรียญให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่เคน เขมาสโยนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นนะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่เคน เขมาสโย ผมขออนุญาตนะครับ ประคองเหรียญองค์ท่านขึ้นมาให้ชมนะครับ แล้วใช้ไฟส่องสว่างไปที่เหรียญองค์หลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้ทำไม FC เห็นเวลาผมรีวิวแล้วจับขึ้นมา เหรียญจะสะท้อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงขัดเงาองค์หลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่เคน เขมาสโย เต็มองค์ในท่านั่งสมาธินะครับ และจารึกข้อความด้านล่างว่าหลวงปู่เคน เขมาสโย แต่โฟกัสสำคัญของเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ไหนครับ โฟกัสสำคัญมากๆของเหรียญนี้คือคำว่าเจริญพรที่ด้านบนนะครับ ซึ่งคำว่าเจริญพรนั้นนะครับ นั่นก็คือเหรียญเจริญพรองค์หลวงปู่เคน เขมาสโยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีความสำคัญและงดงามเข้มขลังห่วงปิดด้านบน เหรียญนี้มีประวัติการจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ และที่สำคัญคือนะครับ ด้านหลังประทับรูปเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งถือว่าเป็นพระสายกรรมฐานนะครับ อีกรูปหนึ่ง และที่สำคัญคือเป็นพระกรรมฐานสายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ในเหรียญนั้นจะมีรูปเครื่องอัฐบริขารนะครับ และก็มีอักขระยันต์อยู่สองแถวนะครับ สองแถว สองแถวด้านบนนะครับ สองแถวตามที่เห็นนะครับ มีอักขระยันต์อยู่สองแถว ที่ปรากฏอยู่ด้านบน และจารึกข้อความวัดป่าหนองหว้า สกลนครนะครับ วัดป่าหนองหว้าตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ และจารึกข้อความเป็นตัว เลขนะครับ 2557 ที่ด้านล่าง จะด้วยข้อความศิษย์สกลนครสร้างถวายนะครับ เหรียญองค์หลวงปู่เคน เขมาสโยเหรียญนี้นะครับ FC สังเกตดูการสะท้อนนะครับ สะท้อนแบบนี้ นี่คือเหรียญทองแดงขัดเงานะครับ ที่สวยเข้มคมชัดมากๆ และด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์ ผมจะวางเหรียญไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะรีวิวรายละเอียดอีกรอบหนึ่ง ให้ FC ที่เข้ามารับชมทีหลังได้รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ นะครับ สำหรับเช็ควิดีโอในไลฟ์นี้นะครับ ผมขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับผมให้ชมด้านหลังนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้ชมบารมีขององค์หลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับด้านหลังเหรียญมีความคมชัดเข้มขลังในรายละเอียด และเป็นเหรียญทองแดงขัดเงาที่เห็นได้ชัดมาก ผมพลิกไปชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วขยายสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ หลายท่านก็มารับชมนะครับ FC ทั้ง 17,400 กว่าท่านนะครับ หลายท่านยังคงปฏิบัติงานในช่วงภาคดึกอยู่ ผมขอบคุณท่านมาก ๆ แล้วก็ขอให้ FC ผมได้รับสิ่งดี ๆ นะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆนะครับ เป็นช่วงเวลาวันต่อไปคือวันหยุดของ FC แล้วนะครับ เป็นวันเสาร์แล้ว ขอให้ที่ท่านโชคดีนะครับ และมีความสุขมาก ผมจะค้างไว้ที่ภาพนี้ก่อนนะครับเราให้ FC ที่เข้ามารับชมทีหลังได้ชม แล้วหลังจากนั้นผมก็จะอธิบายรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สตรีมนะครับในช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผมขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ในการรับชมไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ แล้วจารึกข้อความคำว่าเจริญพร เหรียญนี้จะเรียกว่าเหรียญเจริญพรบนนะครับ ห่วงปิดด้านบน และก็เป็นรูปไข่ ด้านล่างจารึกข้อความหลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนั้นมีเครื่องอัฐบริขาร ซึ่งเป็นลักษณะของเหรียญสายพระกรรมฐาน องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ และจารึกคำว่าวัดป่าหนองหว้า จังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอสว่างแดนดิน มีอักขระยันต์อยู่สองแถวนะครับ 2557 ศิษย์สกลนครสร้างถวายนะครับ สุดยอดเข้มขลังและชัดเจนในรายละเอียดมากๆ สำหรับเหรียญองค์หลวงปู่เคน เขมาสโย ถือเป็นเหรียญนิยมนะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ แล้วลำดับต่อไปผมจะได้สตรีมไลฟ์นี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านช่วยแชร์นะครับ ช่วยวิวและเทครีวิว ส่งงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลนี้ให้ขยายต่อไปยัง FC ท่านอื่น แล้วก็ให้ FC ท่านอื่นได้ชื่นชมนะครับ ศรัทธาและเพิ่มพลังศรัทธาในงานพระเครื่อง แล้วอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงผมก็จะรีวิวนะครับ ผมจะเพิ่มวิวในไลฟ์ให้มากขึ้นเพื่อให้ FC ได้รับชมงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลนะครับ เรื่อยๆ บางครั้งผมอาจจะ วางกล้องไว้เป็นเวลานานนะครับ เพราะว่าผมมีภารกิจหลายส่วน แต่ก็อยากจะส่งสิ่งดีให้กับ FC ดังนั้นผมต้องขอบคุณ FC มากนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกันขยายงานพระเครื่อง ถ้าท่านใดมีความสนใจพระเครื่องรายการสำคัญใดก็ให้ติดต่อผมเป็นการส่วนตัวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุข สำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา ด้วยบารมีขององค์บูรพาจารย์นะครับ หลวงปู่เคนนะครับ หลวงปู่เคน เขมาสโยนะครับ บารมีองค์หลวงปู่เคน เขมาสโยนั้นเป็นที่รับรู้ เพราะท่านเป็นพระสงฆ์ผู้มีวัตรปฏิบัติอันงดงามมากๆนะครับ ท่านมีวัตรปฏิบัติอันงดงามมากๆนะครับ เป็นหนึ่งในองค์บูรพาจารย์สายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระนะครับ ที่ปฏิบัตินะครับ ดีปฏิบัติชอบเป็นพระสุปฏิปันโน และก็ดำรงขันธ์อยู่ด้วยความนะครับ วิริยะอุตสาหะตั้งใจที่จะสืบทอดพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยส่งกระจายงานพระเครื่อง เหรียญสำคัญและวัตถุมงคลไปยังทุกที่นะครับ ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังได้รับสิ่งดีๆ เหมือนกับที่ให้ผมมา ผมเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูดและเชื่อมั่นในสิ่งที่ดี ผมเชื่อมั่นว่าการให้สิ่งที่ดีกับบุคคลอื่น จะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกันนะครับ ดังเช่นวันนี้ที่ FC กำลังดูไลฟ์ของผมนี้นะ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้คุณค่าให้สิ่งที่มีประโยชน์กับ FC เหมือนกับที่ FC ได้ส่งมาให้ผมในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอความสุขความสำเร็จสมหวังทั้งด้านหน้าที่การเงินการงานความรัก จงเกิดกับ FC ผมทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆ วันนี้วันเสาร์แล้ววันพักผ่อนของ FC แล้วนะครับ ขอให้ FC มีความสุขมากๆกับการพักผ่อนนะครับ ในไลฟ์นี้ผมขอปิดเบรกนะครับ ในไลฟ์นี้นะครับ แล้วสตรีมเป็นวิดีโอนะครับ ไปยังช่องของเรานะครับ ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า มีพระเครื่องสำคัญทุกรายการ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ที่รีวิว รวมถึงวัตถุมงคลธนบัตรเหรียญสำคัญนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ ในไลฟ์นี้นะครับ ผมปิดไลฟ์แล้วก็สตรีมเป็นวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ รอติดตามในไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ